ถ่ายหน่อย มันจะจักจีไหมอ่ะ
แล้ว จะอุ้มเหรอ
เออมันจะ
อุ้มได้เหรอ
อุ้มไปมันอุ้มยังไงอะพี่
เอาดิ เอาละ
เอาไป
สวัสดีครับ
ให้เราไหมถ่ายวิดีโอ ให้เราให้ดู
ประกันชีวิตยังครับแซวเล่นครับแซวเล่น
เอาวิดีโอ
ปลอดภัยครับปลอดภัย
จับยังไง
ช้างก็ผ่านงานนะฮะผ่าน อ่า
กูกับช้างน้ำหนักจะเท่ากัน
อุ้มไหวครับถ้าไม่ถึง150 กิโลครับ นี่นะครับโอ้โห
อ่ะ
โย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 
เอาวิดีโอ ค่อยๆแคปภาพเอา ตัวไหนตัวแม่
นะครับ
แม่
อะไรฮะ
แม่ของโมบาน
นี่
ตัวนี้
เดี๋ยวอันนี้น่าเจลำพูน
อ๋อ
เดี๋ยว
โอ้นู่นครับแม่เขา ครับอันนั้นเจไพบูลย์อันนี้เจลำพูน
กล้องบิวตี้จ้ะ
ครับหน้าตาจะคล้ายๆกันครับ
อันไหน อันไหนอันนี้
บิวตี้ โอ๊ยโอ๊ย หน้ากู เอาถ่าย
อืม
บัวบานหนูจะเอาตะกร้าทั้งตะกร้าไม่ได้นะลูก ฟิว ฉันยังไม่ได้ถ่าย
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับวันนี้
วันนี้มันกินเยอะไหม
อืม อันนี้ถ่ายต้มยำมาม่าครับ อะไรครับ แซวเล่นนะครับแซวเล่นนะครับ
อันนี้มันวิดีโอ
อืม อืม อ้าว สวัสดีครับ
มาแล้วอย่าให้เสียชื่อ
ก็
กอดฝั่งไหนเอา
หายใจเข้าลึกๆครับ เออ เออ หายใจเข้าลึกๆถ่ายกับช้างต้องใจกล้าๆครับใจไม่กล้าไม่ได้ถ่ายไม่ได้ช้างอุ้ม <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดี อันนี้เจลำพูนครับเจลำพูนก็อยากอุ้มอยากอุ้มครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่กดไลค์ให้นะครับ วันนี้ควานเขียวมาเล่นซุ้ม ไอ้หลังคาเขียวครับมาให้กำลังใจ น้องบัวบาน ยำแมงดาหน่อย ฮะ ไหน ฮะ ยำแมงดาน่ะ ยำยังไง
ยังไงมันลืมแล้ว
<laughs> ควานครับรอควาน
รอควานครับรอควาน ควาน
สาวชื่นควานไม่อยู่ครับควานไปทำธุระครับใช่ไหมไข่เจียว ควานไปทำธุระ
ฮะ
โอ้เบียร์ช้างครับเบียร์สดครับ นี่เบียร์สดออกมาแล้ว แมงดาหน่อยยำแมงดาหน่อยเฮ้ยเฮ้ย ยำแมงดาหน่อย เอา ถึงนะ เอาไหมเอาไหม <laughs> โอ้ นี่นะครับ บัวบานนะครับกับเจลำพูน ใครมีรางวัลให้ช้างได้นะครับรางวัลให้ช้างได้ โอ้ช้างอยากได้อยากได้นี่ <laughs> โอ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวกำลังจกอยู่กำลังจกอยู่ อ๋อ นี่ครับเจลำพูน เจลำพูนกับ สุดหล่อครับบัวบานนะครับ กำลังโชว์ให้ FC นะครับได้ดูครับ นี่มาให้กำลังใจถึงครับ
อันนี้แม่เขา
โน่นเจ๊ไพบูลย์อยู่นู่นครับ แม่ของบัวบานนะครับ
เขาไลฟ์สดอยู่ด้วย จับมือหน่อยครับจับมือหน่อย
อ่า คนดังนะนี่ไปถ่ายหนังมาวันนี้ทั้งวันครับบัวบานครับ
หนังเรื่องอะไรคะ
หนังสั้นครับ <laughs> ไข่เจียวหนังเรื่องอะไร
แบบเราทำคลิปวิดีโอลง
เออ ก็เป็นหนังสั้นก่อน <laughs> บัวบานครับ
ต้องจุ๊บหน่อย
อืม อืม
ต้องจุ๊บหน่อย จุ๊บแก้มจุ๊บแก้มหน่อย
อืม
เฮ้ย
อืม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ อืม อืม ครับก็รอดท้องรอดตัวใหญ่ได้ครับรอดเจ๊ไพบูลย์ครับเปิ้ลเจ๊ลำพูน ก็ค่ายกครูก็ใส่ ให้ช้างครับค่ายกครูค่าคลายนะครับ นี่ ก็ควานเขียวพอดีแวะมาครับก็ได้ถูกที่ถูกเวลานะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านครับที่กดไลค์ให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ครับ เวลาไม่เคยรอใครนะครับ <laughs> ควานอายุเท่าไหร่แล้วควานเนี่ย ไข่เจียว โอ้14 ปียังครับ14 ครั้งครับ นี่ครับเสกโลโซครับ <laughs>
พี่เขาใช้กล้องยี่ห้ออะไรวะ
อะไรครับ
ชัดจังวะ
อ๋อมันไม่ค่อยมียี่ห้อเท่าไหร่ครับเนี่ย ไข่เจียว15 16 ปีครับไข่เจียวนะครับ16 ปีนะครับตอน10 ปีที่ผ่านมาครับ <laughs> ตอน10 ปีที่ผ่านมานะครับ
โอ้ยร้อน
<laughs>
อันนั้นของใครของพี่
นะครับ ก็ของในบ้านนะครับ อันนั้นแม่ของเลิศรักครับ ไปถ่ายกับนี่ก็ว่างครับเจ๊ เอมมี่ครับ <laughs> ไข่เจียวไปจัดบริการหน่อย
โอ้ไม่ครับ
<laughs> เจ๊เอมมี่ครับว่างครับเอมมี่อยากถ่ายไหมจ๊ะ โอ้อยากเข้าไปใกล้ครับผมแซวเล่นนะครับ
เขาดุเหรอ
อ๋อ ก็ไม่ดุแล้วครับแต่ก็พอเอาเรื่องอยู่ครับ ควานไม่อยู่ครับ ก็จะว่าเชือกแดงแล้วแต่ครับควานไม่อยู่ครับก็ จะเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ โอ้โห จิกไปยังไงครับพี่อินครับโอ้โห ควานเขียวชำเลืองแล้วชำเลืองอีกนะครับพี่อิน กองดูสิครับเหมือนภูเขาเลยครับชำเลืองแล้วชำเลืองอีกครับ โอ้โห เยอะมากครับ ไดมอนด์ไดมอนด์ ไปแล้วครับครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ อ๋อ กลับแล้วครับ โอ้บัวบานมา ขอบคุณครับ เนาะบัวบาน กลับแล้ว FC กลับแล้วบัวบาน ม่วนบ่ถ่ายหนัง ม่วนบ่ถ่ายหนัง <laughs> เขาเห็นแล้วโอ้ผมเห็นตอนที่น้องดาว กับบัวบานมาถ่ายหนังมันร้อนครับมันเอ้ามากครับ โอ้กว่าจะผ่านแต่ละเคสแต่ละเทค
ประมาณ ฉากหนึ่งประมาณเกือบ10 เทค
10 เทคอ่ะ โอ้โห10 เทค
ครับนั่นนะ
<laughs> ถ้าเราเป็นควานแล้วว่าคันแขวอย่างนั้นเนาะ เมื่อไรจะจบเนาะ <laughs> เมื่อไรจะ เพราะว่าถ้าไม่สมบูรณ์แบบก็ถ่ายแบบให้ออกแบบมาดีที่สุดเท่าที่ดีได้ครับถ่ายหนังครับ ก็เข้าใจครับเข้าใจมากๆครับ เข้าใจครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่กดไลค์ให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับที่กดไลค์ให้นะครับ ควานเขียวก็มาแวะมาเยี่ยมมาเยียนมาให้กำลังใจนะครับ มาเยี่ยมมาเยียนเพราะว่าควานเขียวว่าจะไปหาโมเมพอดีก็เจอไม่มีใครถ่ายครับ ควานเขียวก็เลยได้ถ่าย คลิปนี่ กับไข่เจียว โอ้ช่วงนี้กินอาหารป่าเลยครับ มีต้นกล้วยกับ <laughs> กินอาหารป่าครับช่วงนี้ นี่กินอาหารชั้นสูงนะเนี่ยก้านมะพร้าวเนี่ยอยู่บนข้างบนนะเนี่ยอยู่ยอดเลยนะเนี่ยครับ
เฮ้ยกล้วยก็มี นี่ก็เอา มีอยู่
เล็กแบนมัน เล็กแบนหรือมีด เมื่อนี้ไปหาใส่อีก
ตึกนะครับ
<laughs> แล้วละอ้อยล่ะที่ซื้อไว้ปะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว โอ้ นี่ครับ ถ้าวันไหนหญ้าหมดนะครับ FC วันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้คิดเรื่องอะไรครับคิดแต่เรื่องอาหารช้างครับต่อวันไม่เหมือนหญ้ายังอยู่ครับ ถ้าหมดปุ๊บตอนเช้าก็ไปตัดอย่างนี้ครับใช้เวลาอย่างมากก็ชั่วโมงหนึ่งหรือ ครึ่งชั่วโมงครับอย่างนี้ครับ ไม่เหมือนตอนอย่างนี้นะครับวันหนึ่งวันหนึ่งโอ้โหคิดแต่เรื่องไปตัดต้นกล้วยไปหาหญ้าไปหาอาหาร นี่ครับการเลี้ยงช้างครับดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายครับ แต่ไม่ง่ายแต่ถ้ามีหญ้าไว้แล้วปลูกไว้แล้วครับจะไปตัดตอนไหนก็ได้นะครับ ช่วงเลิกงานแบบนี้ครับไปตัดก็ได้ครับแต่ถ้าไม่มีนะครับวันหนึ่งวันหนึ่งนะครับต้องไปขอไปหาตามหมู่บ้านตามโอ้โหควานเขียวนึกภาพแล้วตอนที่ควานเขียวเคยผ่านมาตอนควานเขียวอายุ12ปีครับ ตอนอายุ12ครับตอนนั้นครับตอนควานเขียวเลี้ยงแม่สาวใหม่ๆครับ วันหนึ่งวันหนึ่งมันได้คิดเรื่องอะไรครับคิดแต่เรื่องอาหารช้างครับต่อวันครับ ไปหาครั้งหนึ่งกินได้3-4วันพอหมดแล้วต้องคิด อีกครับจะไปหาที่ไหนเนาะ นี่อย่างกรณีอย่างนี้ครับนึกภาพเอาเลยครับ ในกรณีอย่างนี้ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับขอบคุณนะครับที่กดไลค์ให้นะครับ <laughs> อาหารชั้นสูง <laughs> มี อะไรอ่ะกินแต่ กินแต่หญ้าก็เบื่อเนาะเนาะบูบานแต่ที่ไหนได้หญ้าหมดแล้วครับ <laughs> กว่าจะ ขึ้นอีกประมาณอีก 2-3 เดือนครับ เดือนกว่าๆ2 เดือนก็ขึ้นแล้ว แล้วนามาเอาแน่จริงนะ ไข่เจียว เอาแน่จริงนะมาเนาะ นี่นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปทางไหน ฮะหยุด อ๋อ อ๋อ เออ มื่อนี้หมอลงก้อนมาตัว หมอลงก้อนมาตัวไหน
ไม่เห็นครับ
บ่เห็นอยู่ไหนเฮาเอาสร้างไปฉีดอยู่ ไปรักษา หมอลง
ไม่เห็นคือกัน
หมอหูแล้ว
แต่หนัง มึนแต่กันหนังนี่พาดพาดพาด อ่ะถอย
นี่ แซ่บแซ่บแซ่บสาวชื่น ครับผมโทรมาบอกควานเขียวแล้วครับพี่อินครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวควานเขียวจะจัดไปให้ ยายบัวลอย ดีไม่ดีควานเขียวอาจจะได้โทรให้เขามาเอาอยู่ที่บ้านควานเขียวได้ครับ เพราะว่าจะง่ายควานเขียวด้วยครับ เพราะว่าควานเขียวมีเบอร์ ควานของบัวลอยครับ ควานเขียวมีเบอร์ อาจจะได้โทรให้แกมาเอาก็ได้ครับ ขอบคุณครับพี่อินนะครับขอบคุณมากครับ แอมเทสาวชื้น อร่อยไหม อาชื่นจ๋า อร่อยไหม ถามได้อร่อยสิคะ โอ้นานๆได้มาทีนี้โตกว่าโมเมเยอะมากแล้วครับนี่สูงกว่าโมเมแล้วนี่ สูงกว่าพี่โมเมแล้วนี่ สาวชื่นโตขึ้นครับครับ ดูครับนานๆนี่เห็นที่แปลกหูแปลกตามากครับ แปลกหูแปลกตาถ้าท้องด้วยนะโอ้โห ยิ่งแต่แปลกนะครับ ช้างท้องแรกจะขยายแบบสูงเร็วครับ <coughs> อ๋อนี่ให้ชม แบบช้างกำลังกินอาหารนะครับวันนี้ อันนี้เจลำพูนนะครับ แสบแสบแสบเด้อกินน้ำกันบ่เพิ่นว่า ช้างตัวใหญ่ก็จะเลี้ยงง่ายนะครับ อย่างนี้ก็ ยังหนุ่มยังแน่นก็จะเลี้ยงง่ายนะฮะจะกินอาหารไม่ค่อยเลือก ถ้าช้างแก่หน่อยก็จะทำใจหน่อยครับ จะกินอาหารเลือกหน่อยครับ <laughs> เอาอย่างนั้นไหมครับพี่อินกล้าไหมครับพี่อิน <laughs> ชื่นใจอ้วนขึ้นด้วยครับครับใช่ครับชื่นใจอ้วนขึ้นนะนาโน ในบ้านเขียวนู่นครับนาโนอยู่ฝั่งนู้นครับ พูนอยู่พุ่นอยู่พุ่น นาโนครับ ไงเนี่ยอาเจียงเราดึงหยามมาเนี่ยวัง3 ทุ่มละบึ้งอบูบานมั้ง เมื่อวาน บ่ ฮะ บอก FC เขาโทรมาบอกว่าสร้างเป็นยังว่าห้องครับ ตัวใด 2-3 ทุ่มแล้วเขาว่า โอ้ โมเมนว่าสัตว์ โอ้สโนไวท์ฝั่งนู้นกำลังครูสิงห์ก็ถ่ายอยู่ครับ ซีโอครับครูสิงห์ก็ถ่ายนาโนอยู่ครับ ไปดูช่องของ ครูสิงห์ได้นะครับเห็นครูสิงห์ถ่ายอยู่ครับฝั่งโน้นนะครับ ขอบคุณนะครับ มาให้กำลังใจ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่กดไลค์ให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับชื่นจ๋า ชื่นจ๋า ชื่นจ๋าชื่นจ๋า ชื่น ชื่นจ๋า เยี่ยในเสียงหายไปไหนเสียงชื่นจ๋า ชื่นเดี๋ยวนี้นิสัยดีนะครับสาวชื่นเรา เดี๋ยวนี้นิสัยดีมากๆครับตั้งแต่มีควานครับ นี่ โอ้ชื่น <coughs> ประมาณ แซ่บบออร่อยไหม อาบาน คำน้อยๆหรือ <laughs> อ๋อครับผม ก็เห็นท่านถ่ายก็เกรงใจครับ ก็เห็นถ่ายอยู่ฝั่งนู้นครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณทุกท่านครับที่กดไลค์ให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ อร่อยไหม อุบาน อ๋อนี่ครับโมเมนจะชอบกินต้นกล้วยอย่างนี้เหมือนกันครับเขาเรียกว่าต้นกล้วยหอม กล้วยหอมครับถ้าเป็นกล้วยส้มจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับกล้วยส้มต้นครับ ต้นกล้วยส้มนะครับแต่ถ้ากล้วยหอมเอ้ยกล้วยน้ำว้าครับจะกินดีอยู่ครับโมเม อ๋อ นั่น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 ก็กินไปวะเจ้านาย มีมันเล่นกู <laughs> น้องเมย์ก็อยู่ที่ประจำของครับ ที่พักครับน้องโมเมนะครับขอบคุณนะครับ คืนนี้แม่น่าจะไปสวดมนต์วันฮะแน่นอน อันนี้อายุตัวกันนี่ ว่าจะพูดเรื่องเรียนมั้ง ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับ โอ้สาวชื่นนี่เป็นสาวมากเลย สวยด้วยครับสาวชื่นนี่ โยก โยก นู่นนู่นไข่เจียวอยู่นู่นเด้อ บัว ไข่เจียวอยู่ เจียว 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 นี่ บัวบานนี่ เห็นยังนี่ เจียว เอาดิ ดิ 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 เอาดิ ดิ ดิ เดี๋ยวควาญเขียวฟ้องไข่เจียวนะ จะบอกให้ บัวบาน <laughs> บัวบาน เนี่ย ควาญเขียวฟ้องไข่เจียวเด้อ ฮะ บัวบาน ไข่เจียว ไข่เจียว นี่ ไข่เจียว ดิ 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 อันนี้ ดิ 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 อันนี้ ดิ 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 นะครับ อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหม อร่อยฮะ อร่อย แซ่บ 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 ต้องอยู่ระวังเสาครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านครับที่กดไลค์ให้นะครับ ขอบคุณนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ควาญเขียวก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ สวัสดีครับ